ของที่เป็นมุอ์ซิยัต บางทีตรงๆ ของที่บาปนั้นเราไม่ทำ นี่พวกเราที่มาฟังหนังสือส่วนมากไม่ทำเลยเนาะ ก็ตรงๆ แต่เวลาฐานสนับสนุนละพี่น้อง เข้ามาในกรอบนะ ถ้าเราไปเล่นในกิตาบฟิกฮ์พี่น้อง เราขายมีด ขายดาบ ขายอาวุธ ให้กับโจรไปอุกไปปล้นนั้น ไอ้นั้นถือว่าฮารามเลย เข้าในกรอบสนับสนุน ตรงนี้แหละมากเลยก็ยากพี่น้องนะ ฐานสนับสนุนนี่ ถ้าขายไก่ธรรมดา เป็ดธรรมดาพี่น้อง โล 100 นะ แต่ถ้าขายเพื่อไปเซ่นไหว้ตั้งหัวหิ้งไหว้เจ้า ไอ้นั้นโล 103 เนี่ย ถึงอะพี่น้อง อีกขายโล 103 104 บางคนนกพี่น้อง ฉันได้โล 104 105 รู้ทั้งรู้ว่าเขาเอาของของเรานี้ไปทำในสิ่งที่เป็นมุอ์ซิยัต ไอ้นี่ก็ถือว่าฮารามในทางด้านสนับสนุน รู้อยู่แล้ว โบมาซื้องัวเรานี่ แสดงว่างัวเราลูกโบพี่น้อง ลูกโบ นี่ราคานี้ นี่เรียกตัวนี้นี่ 12,000 ลงเลยนี่นะ แต่พอเป็นลูกโบ ลูกโบนี่พี่น้อง ลูกคอกนี่ ขึ้นไป 15,000 18,000 ดู เนี่ย ถึงเรารู้พี่น้องว่าเขามาซื้อของเรานี่พาไปทำงัวชน ไม่ ฉันไม่ชนกับเขานะ แต่รู้ทั้งรู้ว่าคนมาซื้อนั้นพาไปทำงัวชนนี่พี่น้อง เราได้หนึ่งกระทงเหมือนกันในฐานที่สนับสนุนนะ งัวคนโน้นแพง งัวคนโน้นนะ หลบมาเราต้องปีนั่นแหละพี่น้อง <laughs> นะ เพราะอะไร เพราะเราสนับสนุน ถึงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงพี่น้อง คนนั้นมาถึงซื้อเรารู้แล้ว แลหน้าแลตา เออ ฉันไม่ขายคน เนี่ยก็เลี้ยวไปเสียนะ พอหนูขึ้นรถลงมาไม่ละ คนที่สองอีพาไปแลงานว่า หาว ฉันขายทน <laughs> ถึงพอเรามีตรงนี้พี่น้อง นั่นแหละคือเราใช้ความพยายาม ใช้ความพยายาม แต่บางคนนี่วางฐานชีวิตเอาไว้ว่าไม่ ฉันไม่เกี่ยว ทำพรือให้ได้กำไรอย่างเดียว อันนี้เลยน่ากลัวพี่น้อง ขาดทุนไม่ได้เลยแหละนะ หมายความว่าต้องให้ได้กำไรอย่างเดียว ไอ้นี่แหละขาดทุน รู้ทั้งรู้ว่าแม่ค้านั้นมันขายหมู และเรานั่งขายหนมลูกขนุนอยู่แค่มันปะนี้ ไอ้โน่เขาเอาเบี้ยที่ซื้อหมูมาพี่น้อง ถึงกับล้วงอันในเสื้อนั้นแล้วเพิ่งขายมา ถึงซื้อขนุนเรา 20 บาทนี่ทำพรือพี่น้อง เราที่ไม่ขายก็ไม่ได้เนาะ ง่ายพี่น้อง ทำบุญซะแล้ว มาฉันเอาเบี้ยกับต้นเอาตะ เนี่ย อะไรทำบุญเสียเลย เนี่ย ก็นี่ต้องหาทางออกเอาเอง พอวันหลังแล้วหมายความว่ามันเหมาเม็ดตั้งหน่วยพี่น้อง ตั้งเข่งที่นะ ถึงทำพรือ <laughs> ทีหลังอีศาลาเราพาไปเข่งหนึ่งนะ ถ้าว่า 20 บาทได้เลยได้ทำบุญเนาะ นี่ว่ามันเหมาตั้งเข่ง เอาเบี้ยนั้นเลยมาให้เรา ทำพรือล่ะที่นั่นล่ะ ที่ว่าเอาทำบุญต้นสักเข่งหนึ่งก็ อี มีแม่ค้าบางคนบอกผมว่าก็ทำปานนี้ ต้นนั้นนะ ฉันขอโทษกันแล้วนะ เบอร์ต้นเบี้ยซื้อหมูนั้น เบอร์ต้นมาซื้อของฉันนี่เปล่าเลย ไอ้ฉันรับเบอร์ฉันนั่งแลเห็นอยู่ พันนี้ตา ต้นไปยืมเบี้ยแม่ค้าขายปลานูมาก่อนมาให้ฉัน มันชังกันแม่ค้าก็ดี คือไปยืมเบี้ยแม่ค้าขายปลานูก่อนเลย เข่งเท่าไหร่ล่ะ 500 ตัวเราไปยืมแม่ค้าขายปลามาก่อน เถ้าแก่หมูนี่ก็มาถึงยืมเบี้ยแม่ค้านูมาก่อนขายปลา มาถึงซื้อขายกับเรา เสร็จ ระหว่างสองคนนู้นก็แจมันแล้วที่นั่น <laughs> ให้ได้รู้ว่าแหล่งเบี้ยนั้นที่เข้ามาที่เรานี้ เป็นเบี้ยที่ฮาลาล เพราะมาจากเขาขายปลา เห็นเลยไหม เพราะนั้นเนี่ยคือพี่น้องสะท้อนให้เห็นว่าคนนี้นี่เป็นคนที่เรียน เป็นคนที่ฟัง เป็นคนที่เอาใจใส่ในเรื่องศาสนา แต่ถ้าเราไม่เอาใจใส่พี่น้องมาให้ฉันรับตังเพศแล้วตามใจให้เป็นเบี้ยดอกเนาะ <laughs> อย่าเป็นเบี้ยปลอมดอกนะ แล้วเอาตังเพศนี่ก็ไม่ได้ เนี่ย เพราะฉะนั้นชีวิตของเราพี่น้อง เราทุ่มเทอยู่ในกลุ่มนี้ รูปแบบนี้ก็คือทางฐานว่าสิ่งใดที่เป็นฟัรดูวาญิบเราทำ สิ่งใดที่ฮารามเราหลีกห่าง นี่แหละจะตกในกลุ่มปลอดภัยจากไฟนรก